Hang in there, it's nearly over. Hi guys, welcome back to with wini channel today นะคะ คลิปวันนี้เราจะเป็นเกี่ยวกับประโยคที่เราไว้ใช้เวลาที่เรากำลังจะให้กำลังใจคนอื่นนะคะ อ่ะ มาเริ่มประโยคแรกเลยนะคะ ประโยคคุ้นเคยที่เราใช้ได้โดยทั่วๆไปเนาะ แล้วก็ใช้บ่อยในหนังหรือได้ยินในหนังบ่อยๆนะคะ ก็คือ I am proud of you ฉันภูมิใจในตัวเธอนะ proud ก็คือภูมิใจนั่นเองนะคะ You can do it คุณสามารถทำได้นะคะ อันนี้ก็เคยได้ยินในหนังที่ให้กำลังใจต่างๆเนาะ เพื่อ cheer up คนคนนั้นเนาะ ให้เหมือนแบบเออทำต่อสิ หรือถ้าเขาทำดีอยู่แล้ว และเราอยากจะชมเขาว่าเอ้ย สิ่งที่คุณทำอ่ะมันดีอยู่แล้วนะ เราก็บอกเขาว่า keep up the good work เฮ้ยงานที่คุณทำมันดีอยู่แล้วทำต่อไปนะ หรือ keep it up นะคะ keep it up ก็คือ it ในที่นี้มันจะต้องต่อมาจากประโยคอะไรสักประโยคหนึ่งที่เราพูดมาก่อนหน้านี้เนาะ อย่างเช่นงานหรือว่าการทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำได้ดี เราก็ชมเขานะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่เชิงเป็นการให้กำลังใจอย่างเดียว แต่ประโยค keep it up กับ keep up the good work จะสามารถเป็น compliment compliment ก็คือคำชมนะคะ ถ้าเราเจอเพื่อนเราหรือคนรู้จักเราที่กำลังขาดความมั่นใจนะ หรือว่ากำลังท้อแท้อยู่นะคะ เราสามารถใช้ประโยคพวกนี้ได้ เช่น believe in yourself เฮ้ยเชื่อมั่นในตัวเองหน่อยสิ be confident มั่นใจในตัวเองหน่อยสิ give it a try ลองสักตั้งดูหน่าไม่เห็นเป็นไรเลย หรือ it's worth a shot นะคะ worth ในที่นี้ก็คือมีคุณค่าเนาะ และ shot ในที่นี้ก็คือลองดูสักตั้งจะเป็นไรล่ะ ก็คือการไม่ได้ลองก็คือไม่ได้รู้ เพราะฉะนั้นการ worth the shot ก็เหมือนกับว่าลองดูสักตั้ง ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร หรือ you've got nothing to lose คุณไม่มีอะไรจะเสียแล้ว just try ลองดูสิ ไม่เห็นเป็นอะไรเลย อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะสามารถช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับคนที่เรากำลังไป cheer up อยู่ได้เนาะ ต่อไปถ้าเขาเริ่มทำสิ่งสิ่งนั้นไปแล้ว และเราต้องการที่จะสนับสนุนเขา เราก็อาจจะบอกเขาว่า I will support you all the way นะคะ ก็คือฉันจะสนับสนุนคุณตลอดจนกว่าคุณจะถึงฝั่งที่คุณใฝ่ฝันไว้เนาะ หรือ I will support you either way อันนี้มันอาจจะเป็นในเชิงที่ว่าเรามี conversation ว่าเราจะต้องมีการเลือก choice A หรือ B อะไรประมาณนี้ เพราะเราใช้คำว่า either นะคะ either คือการเลือกไม่หนึ่งก็สองเนาะ เพราะฉะนั้นอะ I will support you either way ก็คือไม่ว่าคุณจะเลือกหนทางไหน ฉันจะอยู่ข้างๆคุณคอยสนับสนุนคุณนะคะ และถ้าเกิดว่าเขาได้อดทนทำสิ่งนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้ว และเราต้องการจะบอกเขาว่า อืม ทนอีกหน่อยนะ เราอาจจะพูดว่า hang in there, it's nearly over นะคะ ก็คืออดทนหน่อยนะ มันใกล้จะจบแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่รู้ว่าเวลาที่มันจะจบเนี่ยเมื่อไหร่ เราก็อาจจะตัดเหลือแค่ hang in there เฉยๆก็ได้นะคะ หรือถ้า เราอยากจะให้เขาทำสิ่งที่มันดูเป็นไปไม่ได้เลย เราก็อาจจะบอกเขาว่า do the impossible นะคะ ลองทำอะไรที่มันแบบเกินกว่าที่เคยทำไหมคลิปนี้มีไว้ให้กับทุกคนที่กำลังขาดกำลังใจนะคะ แล้วก็ต้องการสนับสนุนเนาะ เพราะว่า we are in the crisis of epidemic เนาะ เราอยู่ในช่วงของการวิกฤตของโรคระบาดที่ epidemic คือโรคระบาดที่แพร่ไปทั่วโลกนะคะ เพราะฉะนั้นรีบเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ แล้วก็ใครที่กำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่ don't give up เนาะ อย่าเพิ่งยอมแพ้แล้วก็อย่าเพิ่งเลิกไปนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาษาอังกฤษก็ยังมีคุณค่ากับเราในตอนนี้ยิ่งเป็นช่วงที่หลายๆคนอาจจะ got fired หรือ got lay off from their work นะ ถูกไล่ออกหรือว่าถูกเลิกจ้างนะคะ ภาษาอังกฤษยังเป็น one of the qualification เป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่ the company is looking for อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเลิกล้มความตั้งใจนะคะ ในการฝึกภาษาอังกฤษนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกับ tricks ดีๆ ที่ลี่จะมานำเสนออีกเนาะ จะเป็น tricks อะไรอย่าลืมติดตามนะคะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย